สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ผมจะนะครับมานำนะครับ ลูกลิงนะครับหนึ่งตัว นะครับที่ได้เจอนะครับบน ตีนเขานะครับที่วัดที่เรามาทำงานนะครับผมพอดี ขาลิง นะครับ ขาของเขานะครับหักนะครับผมแล้วก็มี ตา น่าจะเป็นตาซ้ายครับตาซ้าย นะครับปูดบวมนะครับ ซึ่งผมนะครับกับ ภรรยานะครับเดินไปเจอนะครับพอดี นะครับ และทีนี้ สิ่งที่น่ากังวลนะครับสิ่งที่น่ากังวลในความเป็นห่วงก็คือแขนเขาหัก นะครับหักแขนหัก แล้วมีแผล เป็นรอยฉีกขาดนะครับตรงบริเวณหัวไหล่ของเขา นะครับ ตรงกลางนะครับเป็นรูนะครับผม ซึ่งแขนของเขานะครับหักนะครับผม เราจับแขนของเขาเนี่ยแขนของเขาจะอ่อนแรงนะครับ จะแกว่งได้นะครับผม นะครับ แล้วทีนี้ผมคิดว่านะครับ ผม ดูแลคงไม่ไหวนะครับถ้าได้รักษานะ ถ้าได้รักษาก็คิดว่าถ้าได้รักษามันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย นะครับนะ แล้วนี่ผม ใช้ช่องทางนะครับของผมที่ผมเนี่ยที่ผมทำ YouTube อยู่พอดีเนี่ยนะครับ ได้บอก นะครับทุกคนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะช่วยน้องลิงอะเนาะนะครับผมนะใครที่อยากจะช่วยน้องลิงนะครับที่ แขนขาของเขานะครับ ได้หักนะครับหัก ข้างเดียวนะครับผม ได้หักข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับตอนนี้ผมเอาน้อง มาพักไว้นะครับในรัง นะครับในรังแล้วก็ปู ผ้าให้น้องนอนนะครับได้ป้อนนมนะครับป้อนยาแก้อักเสบนะครับ ตานี่รู้สึกว่าจะบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เขียวม่วงนะครับ รู้สึกว่าถ้าเขาหายดีแล้วนะสมมุตินะถ้าเขาหายดีแล้วผมคิดว่าน่าจะตาบอดนะครับ แล้วแขนขาของเขาข้างหนึ่งอ่ะที่ผมบอกว่าหักนะครับที่บอกว่า ขาหัก แขนหักนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าถ้าไม่รักษาก็คือมันก็จะอยู่อย่างนั้นแล้วมีอาการ อักเสบเรื้อรังนะครับในอนาคต และซึ่งผมคิดว่าถ้าไปรักษา คลินิกเนี่ย ผมคิดว่าคงน่าจะใช้จ่ายเยอะนะครับนะครับใครที่อยากช่วยนะครับน้องลิงนะครับ ช่วยไปกับผมนะครับ ช่วยเขาให้รักษาเขานะครับเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เขาไปสู่ธรรมชาตินะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มีใครช่วยจริงๆผมก็ ไม่รู้ว่าผมก็จะช่วยยังไงนะว่า ถ้ารักษาจริงๆนะ สัตว์เนี่ยถ้ารักษาจริงๆในอาการแบบนี้นะครับผมคิดว่า รักษาน่าจะเยอะพอสมควรนะครับนะ ถ้าเป็นคลินิก นะครับคลินิกของรักษาสัตว์โดยตรงนะครับ ใครที่นะครับมีความรู้ทางด้านนี้ก็แนะนำผมหน่อยแล้วกันนะครับผมนะครับผมก็อยากช่วยเขาสงสารนะครับสงสารมากเลยคือ น่าจะเป็นบุญของเราหรือว่าเป็นบุญของเขาที่เขาได้เจอเรานะครับที่เราเดินไปเจอเขาพอดีในการที่เขาเจ็บนะครับในการที่เขาเจ็บป่วยอยู่นะครับนะ บนตีนเขาพอดีเดินไปนะครับเดินไป ก็เดินพาลูกเล่นธรรมชาตินะครับ ทีนี้ไปเจอแล้วได้ยินเสียงใบไม้มัน เสียงดังแบบเหมือนตะเกียกตะกายนะครับ ก็เลยเดินไปดูนะครับดูข้างหินพอดีนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วทีนี้ก็เจอน้องพอดี เหมือนจะโดน ตัวใหญ่กัดหรือว่าโดนอะไรอันนี้ไม่ทราบนะครับไม่ทราบเลยหรือว่าโดนคนทำร้ายมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าลิงอยู่บนเขาเนี่ยส่วนมากก็จะลงไปกินอาหารในแถวบ้านคนจะมีเสียงไล่มีเสียงประทัดดังมีเสียงปืนดังอะไรประมาณนี้ นะครับ คิดว่าน้องน่าจะโดนทำร้ายมาหรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะครับไม่ทราบสาเหตุนะ ครับแต่ที่แน่ๆก็คืออยากช่วยน้องนะครับช่วยน้องลิงนะครับให้หายดี นะครับให้หายอาการจากสิ่ง ที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ครับมันคือเขาแบบ ไม่อ้าปากแล้วก็ ตะเกียกตะกายครับแบบเหมือนแบบหักหมดเลยข้างในเหมือนช้ำหมดเลยนะครับ ผมก็อยากรักษานะครับ เพิ่งเจอได้เมื่อวานนะเนาะเพิ่งเจอได้เมื่อวานแล้ววันนี้ผมก็มาพิจารณาก่อนว่าผมจะเอายังไงดีนะครับ แต่ผมได้ศึกษาดูว่าการที่รักษานะครับ ในคลินิกรักษาสัตว์เนี่ยมัน คงเยอะน่าดูครับเพราะว่า อาการแขนหักขาหักเนี่ย มันซึ่งมันต้องค่ามันต้องใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายให้หมอ นะครับรักษาน้องนะครับ และทีนี้น้องเป็นลิงที่อยู่ในธรรมชาติด้วยเราไม่จับลุ่มล่ามไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดกัดมาเนี่ยงานใหญ่เลย นะครับเป็นเรื่องเลยนะครับกัด เพราะว่าน้องเป็นลิงไม่ได้อยู่กับเราที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเนาะ คือน้องเป็นลิงธรรมชาตินะครับที่เราไปเจอจับถ้าจับมั่วๆแล้วก็โดนกัดก็ เดี๋ยวเป็นบาดทะยัก นะครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะลุ่มล่ามอะไรมากนะครับก็ต้องรอไปก่อนนะครับรอสักพักหนึ่งนะครับถ้า FC มีใจนะครับมีใจมีจิตใจนะครับที่อยากจะช่วยนะครับร่วมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับปักหมุดเลขบัญชีนะครับ ใส่ในใต้ คอมเมนต์นะครับใต้ลิงก์ไว้นะครับผมด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากช่วยน้องไปกับผมนะครับ ช่วยไม่ช่วยอันนี้ผมไม่บีบบังคับทุกท่านนะทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับไม่บีบบังคับแล้วแต่นะครับช่วยคนนี้คนละหน่อยนะครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ทำให้น้องให้มันจบนะครับผมก็จะอัปเดตคลิปลงให้แล้วก็ปล่อยให้เขาไปสู่ธรรมชาตินะครับ สงสารเขาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูน้องนะครับ ผมจะแพน เดี๋ยวแพนให้ดูครับในหลัง เนี่ยนะครับ น้องก็เป็นอาการที่ แบบนิ่งอยู่ตลอดนะครับ แบบเหมือนเคลื่อนไหวได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับเนี่ยตรงที่ทุกท่านเห็นได้เห็นแดงๆนะที่ผมจับขึ้นนะครับ มันจะเป็นรอยฉีกขาดนะครับ เป็นรูนะครับ แล้วแขนนี้คือแกว่งได้เลย นะครับเนี่ยแขนข้างนี้นะครับหักนะแขนหน้านะครับหัก แล้วจับแรงไม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกลัวน้องเจ็บนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาแหวงกัดเรา นะครับ เขาเป็นลิงธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ลิงที่เราเลี้ยงมาแต่แรกตาบวมดูนะครับท่านผู้ชมครับ ตาน้องบวมนะครับ บวมรู้สึกว่าจะบวมขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ เขียวนะครับ ออกการเขียวม่วงนะครับ แบบ ผมดูทรงว่าถ้าหายดีนะ สมมตินะถ้าน้องหายดีอ่ะผมว่ายังไงก็ตาบอดแน่นอนนะดูแล้ว น้องลืมตาได้ข้างเดียวแล้วตะเกียกตะกายเหมือนช้ำนะครับ เหมือนข้างในช้ำหมดเลยนะครับ แขนก็คือหักอ่ะน่าสงสารมากนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ แฟนก็เกือบร้องไห้เลยนะครับสงสารเขานะครับ เพราะแขนหักแล้วสมมุติว่าถ้าพวกผมไม่ไปเดินไปเจอนะ แล้วคนอื่นไม่ไปเจอ นะครับ ผมคิดว่าน้องถ้าน้องไม่เอาง่ายๆว่าถึงเจอถ้าไม่รักษาน้องยังไงก็มีไม่รอดครับผมคิดว่าไม่รอดเพราะอาการแขนหักถ้าไม่รักษาเนี่ยอักเสบเรื้อรังเนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะครับ ต้อง รักษานะครับ ผ่าตัดน้องนะครับ หมอเขามีวิธีทำอะไรต่างๆนะครับทำให้น้องหายนะครับ นี่ผมก็สงสารน้องมากๆนะครับ อยากให้หายแล้วเราก็ปล่อยเขาซะปล่อยให้เขาไปอยู่สู่ธรรมชาตินะครับ ถ้าเกี่ยวกับอาการเรื่องตาอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่กังวลเขาก็น่าจะวิ่งได้นะครับ แต่อันนี้คือแขนหักแล้วก็ข้างในน่าจะช้ำนะครับ ก็คือน้องไปไม่ได้นะครับตะเกียกตะกายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่แบบว่ามันไปไม่ได้วิ่งไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นแบบ จบเลยนะครับ เราก็ต้อง รักษานะครับ เพราะเราไปเจอ ผมก็อยากให้นะครับ FC นะครับทุกท่านนะครับ หรือใครได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ที่ใจบุญนะครับ อยากให้ช่วยน้อง นะครับ ไปด้วยกันนะครับ น้องมีอาการสั่นนะครับ สั่น เขาเจ็บแขนข้างที่เขาหักนะครับ แขนข้างที่หักนะครับ คือผมสงสารน้องนะครับมากนะครับที่สุดเลยนะครับ อยากให้เขาหายไวๆนะครับ ถ้า FC นะครับมี ใจบุญนะครับ อยากจะช่วยไปด้วยกันกับผมกับในสิ่งที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมจะปักเลขหมุดบัญชีนะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ช่วยคนละนิดคนละหน่อยนะครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ เต็มใจช่วยนะ อันนี้ผมไม่ได้แบบ บีบแต่ผมอยากจะช่วยน้องจริงๆนะครับ ตามความจริงก็คือผมก็อยากจะช่วยน้อง แต่ว่าตามลำพังผมถ้าช่วยในการรักษาเนี่ยผมคงไม่ไหวนะครับ เพราะได้ศึกษามาพอควรแล้วว่าต้องเสียเยอะอยู่นะครับ ในการผ่าตัดนะครับ